สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาพูดถึงน้ำหอมบ้าน Amouage ค่ะ กลิ่น Beach Hut นะคะ นี่คือสาเหตุทำไมใส่สีเหลืองนะคะ กลิ่น Beach Hut นะคะ คิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วค่ะ โน้ตของเขา top note จะมีเบอร์กามอตมะกรูด mineral accord นะคะ heart note หรือว่า middle note เนี่ยก็คือจะมี driftwood driftwood มันคือไม้ คือตามทะเลฝรั่งบางทะเลไทยก็อาจจะมีเนอะ คือเป็นไม้ที่ลอยอยู่ตามตามทะเล ไม่แน่ใจว่าแม่น้ำมีไหมนะคะ แต่เคยเจอตามทะเลนะคะ ได้เรียกว่า driftwood accord คือกลิ่นไม้เนี่ยแหละ ลิสอีแรงโมเลกุลนะคะ base note จะมี patchouli พิมเสนแล้วก็ cashmeran ที่เป็นหนังค่ะ โอเค อืม เปิดมานี่กลิ่นเขียวเหมือนเขียวผักอะ แต่เป็นผักที่ออกแนวใสๆนะคะ ความ แล้วก็ออกแนว metallic นิดๆ แล้วก็มีกลิ่นเบอร์กามอต แต่ว่าเป็นเบอร์กามอตที่ออกเหมือนดอกไม้นวลๆ เอ่อ ค่อนข้างใสโปร่งอะค่ะ watery นะคะ แต่กลิ่นเขียวเขานี่ทุกครั้งที่นุ้ยดมนุ้ยจะนึกถึงผักอะนะ เออ แต่มันมีความเป็น metallic หน่อยๆ ซึ่งนุ้ยคิดว่ามันน่าจะมาจากไอ้ mineral accord ของเขาค่ะ ราคานะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญค่ะ ตอนนี้ผ่านมา สิบห้า นาทีค่ะ ความ green ออกแนว mineral ยังอยู่นะคะ แล้วทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นหนึ่งของ Diptyque อะค่ะ กลิ่นเอ่อ นุ้ยอ่านชื่อไม่ออกจริง Alvera ที่เขาเป็นกลิ่นไอวี่ มันจะมีความเขียวอย่างนั้น แต่ว่ามันจะมีความเป็น mineral ออกแนว metallic หน่อยๆด้วย แต่ตอนนี้มันจะเพิ่มความเหมือนกับมีความเป็น woody นิดๆ เหมือนกับไม้ที่เปียกๆอะค่ะ มันมีความรู้สึก damp ชื้นอย่างนั้นของไม้อยู่ด้วยนะคะ แต่จะว่าไปกลิ่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก เพียงแต่ว่าความ green มันอาจจะกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ มีความโปร่งใสของกลิ่นนี้นะคะ แล้วก็บางแวบเนี่ยจะรู้สึกถึงความ medicinal ออกแนวยาๆนิดนึง แต่กลิ่นที่นำเลยจริงๆก็คงจะเป็นกลิ่นความเขียวกับไม้ชื้นๆนะคะ ตอนนี้ผ่านมา สามสิบ นาทีนะคะ กลิ่นความเขียวลดลงนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนกับ blend in ไปกับความเป็นไม้มากขึ้นนะคะ คราวนี้พอรวมๆแล้วนะ นุ้ยกลับนึกถึงเหมือนกลิ่นเสื่อเมืองไทยที่ทำจาก เขาเรียกว่าอะไรอะหญ้าเหรอ ออกแนวหญ้าๆไม้ๆแบบนั้น แล้วก็ผสมกับกลิ่นไม้ที่เปียกๆอะค่ะ เวลาไม้เขาชื้นเขาจะมีกลิ่นทำนองนั้น ผสมกับความ green medicinal หน่อยๆ รวมๆ เป็นแบบนี้ค่อนข้างใส ให้ความรู้สึกสะอาดรวมๆแล้วรู้สึกว่าโทน woody อ่ะจะนำมากกว่าสิ่งที่นุ้ยบอกมาทั้งหมดอะค่ะนึกถึงแบบ beach hut ก็กระท่อมเปียกๆให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะคะเออช่วงแรกค่อนข้างฟุ้งแรงเหมือนกันคือบางทีถ้านุ้ยฉีดตรงแขนตรงนี้ค่ะก็คือฟุ้งขึ้นมาได้สักชั่วโมงนึงอะค่ะแต่จากนั้นเขาก็จะหยุดฟุ้งแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสเปรย์บนไหล่นะคะกลิ่นจะฟุ้งขึ้นมาเบาๆออกแนวเขียวไม้สะอาดสะอาดอยู่ตลอดเวลาได้ถึงแปดชั่วโมงเลยเพราะว่าตอนแรกนี่ก็ไม่ได้สังเกตคือตอนลองบางทีนี่ลองบนไหล่ไงนี่ก็รู้สึกเอ้ยกลิ่นอะไรเออหอมสดชื่นดีอะค่ะเออและกลิ่นก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะออกโทนนี้ตลอดเวลาเหมาะกับคนที่ต้องการกลิ่นออกแนวสะอาดไม่เขียวเกินไปไม่ไม้เกินไปอะค่ะแล้วก็สำหรับนุ้ยเนี่ยนุ้ยไม่รู้สึกว่าเขาเป็น floral นะคะแต่ว่าหวานเบาๆมากๆเด็กๆมัธยมใช้ได้เลยค่ะสุภาพพอที่จะใช้ไปทำงานก็ได้นะคะหรือว่าวันชิลๆก็ได้ค่ะใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยพอเวลาผ่านไปเนี่ยโอเคกลิ่นเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากแต่อาจจะมีความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนิดนึงบางทีก็ให้ความรู้สึกเอ้ยเหมือนหนังหน่อยๆขึ้นมานะคะแต่ว่าโดยรวมก็ยังคงให้ความรู้สึกว่าเป็นไม้ชื้นๆมีความ mineral เขียวๆอ่อนๆอยู่อะค่ะแต่ว่าบนผิวนุ้ยเนี่ยวันที่อากาศร้อนๆนะกลิ่นแอบเปลี่ยนหน่อยๆอะค่ะกลายเป็นกลิ่นเหมือนไม้อับนิดๆอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าบนผ้ากลิ่นมันก็จะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าวันที่อากาศเย็นๆกลิ่นเขาก็จะไม่เปลี่ยนก็จะเป็นประมาณเอ่อไม้เขียวเย็นๆสบายๆประมาณนี้ค่ะชิลๆนะคะ ส่วนตัวนุ้ยก็ยังไม่ได้ถึงกับประทับใจมากๆนะคะสำหรับกลิ่นเนี้ยตอนแรกมันทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่น Bottega Veneta เหมือนกันกลิ่น Olivo นะคะแต่ว่าพอนุ้ยลองสเปรย์ดูก็คือไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีความคล้ายกันตรงนี้เรื่องโทนเขียวแต่โทนเขียวของ Olivo ดูนุ่มนวลกว่าแนว floral มากกว่าค่ะอันนี้จะเป็นโทนเขียวที่เป็นไม้แล้วก็เอ่อ metallic นิดๆนะคะก็ต่างกันไปแต่ถ้าให้นุ้ยเลือกระหว่างสองกลิ่นนี้นุ้ยจะเลือก Olivo มากกว่าค่ะเพราะนุ้ยรู้สึกว่าดมแล้วนุ้ยรู้สึก relax มากกว่ากลิ่นนี้บวกกับกลิ่นไม่เปลี่ยนแปลงบนผิวนุ้ยด้วยนะคะแล้วในความรู้สึกนุ้ย Olivo ก็ luxury รู้สึกแพงกว่าด้วยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย